ตัณหานิโรโธ
พุทธวจนะฉบับฆราวาสชั้นเลิศหน้าที่ยี่สิบสี่
เพราะมีความดับแห่งภพนั้นแล จึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธาอุปาทานะนิโรโธ
เรา ได้โภคทรัพย์ทั้งหลายโดยทางธรรมแล้ว
เพราะมีความดับแห่งตัณหา
ได้ยศพร้อม
จึงมีความดับแห่งอุปาทาน
ด้วยญาติและมิตรสหายแล้ว เป็นผู้อยู่นาน
อุปาทานะนิโรธา
รักษาอายุให้ยั่งยืนแล้ว
ภวะนิโรโธ
เมื่อตายแล้ว
เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน
ขอเราจงเข้าถึงสุคติ
จึงมีความดับแห่งภพ
โลกสวรรค์ นี้เป็นธรรม
ภวะนิโรธาชาตินิโรโธ
ประการที่สี่อันน่าปรารถนา
เพราะมีความดับแห่งภพ
น่ารักใคร่
จึงมีความดับแห่งชาติ
น่าพอใจ หาได้ยากในโลก
ชาตินิโรธา ชรามรณัง
คหบดีธรรมสี่ประการนี้แล
โสกะปริเทวะ
น่าปรารถนา
ทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุชฌันติ
น่ารักใคร่ น่าพอใจ
เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล
หาได้ยากในโลก
ชรามรณะ
คหบดี ธรรมสี่ประการนี้ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้ธรรมสี่ประการ
โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส สุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น
อันน่าปรารถนา
เอวะเม
น่า